สวัสดีครับ ส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับตัวนี้รอก Shimano นะเป็นตระกูล Vanquish เบอร์ 1000S นะครับเป็นรอก spin ขนาดเล็กนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับสภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ iOS นะครับเดี๋ยวว่ากันเป็นจุดนะครับจุดแรกตัวแขนมือหมุนนะครับตัวเป็นแขนแต่งนะครับตัวเกลียวแขนใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับส่วนตัวลูกปืนประคอง knob หมุนลื่นเนียนปกตินะครับเสียงเงียบเลยนะครับตัวนี้เป็นลูกปืนแท้นะครับ ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับตรงจุดนี้จุดต่อมาตัวสัญญาณเสียงนะครับระบบสัญญาณเสียงดังปกติดีนะครับส่วนลูกปืนประคองแกน spool ก็สมบูรณ์ดีนะครับเป็นลูกปืนแท้เช่นกันนะครับส่วนตัวผ้าเบรกนะครับเป็นเบรกสักหลาดนะครับใส่จระบี smooth drag ให้เรียบร้อยนะครับเบรกไหลเนียนดีนะครับสำหรับตัวผ้าเบรกนะครับ จุดต่อมาลูกปืน line roller นะครับมีทั้งหมด1ลูกนะครับตรงจุดนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Shimano นะครับสำหรับป้องกันน้ำเค็มหรือน้ำเข้าไปที่ลูกปืนนะครับเพราะถ้าเกิดเสียหายต้องยกทั้ง line roller เลยนะครับใส่จระบีเฉพาะจุดให้นะครับ จุดต่อมาระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับเป็นระบบสปริงโช้คนะจุดขยับเข้าใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับชุดใต้กงใต้กาดไม่มีสีปูดนะครับ จุดต่อมาระบบการตีกลับนะครับลูกปืน one way anti reverse นะครับหยุดได้ดีนะครับตัวนี้ใช้จระบีเฉพาะจุดสำหรับลูกปืน one way ของค่าย Shimano โดยตรงนะครับสำหรับ ลูกปืน one way นะครับ จุดต่อมาระบบเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟืองไดนะครับมาทีแรกจระบีเริ่มออกค้ำๆแล้วนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเซต iOS นะครับสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับส่วนตัวเฟืองก็มีสึกหรอเล็กๆน้อยๆนะครับตามอายุการใช้งานแต่โดยรวมหมุนเนียนลื่นดีอยู่นะครับ รอก smooth มากนะครับ ผมก็รูปตัวลูกปืนแล้วก็ผลิตภัณฑ์แล้วก็เฟืองขับให้ดูนะครับส่วนลูกปืนประคองเฟือง pinion เฟืองไดนะครับปกติดีนะครับเป็นลูกปืนแท้ทั้ง4ลูกเลยนะครับ จุดต่อมาระบบการทำงานของชุดเฟืองตัวหนอนเขาไฟแล้วก็ชุดเฟืองขับเฟืองตัวหนอนนะครับเรียงสายขึ้นลงปกติดีนะครับสำหรับตัวชุดเฟืองตัวหนอนนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเป็นคลิปวิดีโอการทำงานให้ดูนะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับลูกปืนประคองเฟืองตัวหนอนก็หมุนเนียน ปกติดีนะครับเป็นลูกปืนแท้นะครับ เรียบร้อยดีครับส่งงานครับ